ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะครั้งที่สองประวัติข้าพเจ้านายสมบูรณ์มามะตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุไหงปาดีสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนราธิวาสเกิดเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ปัจจุบันอายุ สี่สิบเจ็ด ปีประวัติการศึกษาของข้าพเจ้าระดับปริญญาตรีวิศวะอุตสาหการมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตขอนำเสนอคลิปวิดีโอกระบวนการจัดการเรียนการสอนรายวิชาทักษะการเรียนรู้ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเรื่องการทำวิจัยอย่างง่ายกับนักศึกษาสถาบันศึกษาปนดารุลอิสลาฮิดดีนี
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เอ่อเคยสงสัยไหมว่าทำไม บางคนบางคนชอบกินผักบางคนไม่ชอบกินผัก อ้าว ใครจะตอบ ยกสูงๆทำไมครับเพราะว่า ผักอะไรนะ ผักโขม ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน ครูจะให้พวกเราเนี่ยทำแบบทดสอบหน่วยการเรียนรู้การทำวิจัยอย่างง่ายก่อน เราจะมาเรียนรู้ในวิชาทักษะการเรียนรู้ในเรื่องหัวข้อเรื่อง การวิจัยอย่างง่ายนะครับเมื่อกี้ก็ เป็นส่วนหนึ่งของการวิจัยเหมือนกันที่เราถามว่าใครที่ ชอบกินข้าวอะไร ไม่ชอบกินผักหรือชอบกินผักก็คือนะเป็นส่วนหนึ่งของการวิจัยเช่นเดียวกัน อย่างง่ายก็คือการแสวงหาความรู้ข้อมูลข้อเท็จจริงอย่างมีระบบ เพื่อให้ได้รับคำตอบ ความรู้ใหม่ที่เชื่อถือได้สามารถ ทำได้โดยกระบวนการวิจัยนะครับ ข้อของการวิจัยมีอะไรบ้างหนึ่ง ความเป็นมาสอง สาม สี่ อ้าวหลังจากที่เราพวกเราเรียนรู้กระบวนการการทำวิจัยแล้วทีนี้อาจารย์ให้พวกเราปฏิบัติโดยการแบ่งกลุ่มพวกเรา ที่นั่งเนี่ยครับ ใครนับหนึ่งยกมือขึ้น กี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ครับสอง หลังจากพวกเราได้ทำ หัวข้อวิจัยแต่ละกลุ่มเรียบร้อยแล้วทีนี้อาจารย์จะให้พวกเราออกมานำเสนอ โดยการสุ่มนะครับว่ากลุ่มไหนจะได้เป็นผู้โชคดีในการออกมานำเสนอกลุ่มแรก กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มที่โชคดีออกมานำเสนอก่อนครับกลุ่มที่สอง สุ่มดูนะ หนึ่งสอง
ภูมิใจ ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเลือกอาหารเช้า
ความเป็น
ความเป็นมา การรับประทานอาหารเช้าเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างพลังงานและสมาธิและสมาธิในการเรียน
หลังจากที่เราเรียนเรื่องการวิจัยอย่างง่าย เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราอาจารย์ให้พวกเราเนี่ยทำแบบทดสอบ หลังเรียน นะครับ พวกเราเรียนการทำวิจัยอย่างง่ายแล้วเราสามารถทำวิจัยแล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อย่าลืมนะครับว่าในการทำหัวข้อวิจัยเนี่ยเราต้องมีการสะท้อนและก็การปรับปรุงเพื่อพัฒนาในในข้อเสนอแนะ เพื่อขยายผลไปถึงที่บ้านของพวกเราเองขยะของพวกเราวันนี้พวกเราเจอกันแค่นี้ ทีนี้อย่าลืมเอา สะท้อนปัญหาและการปรับปรุงข้อเสนอแนะในการทำวิจัยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์